ใจจังเลย <laughs>
จะบอกว่ารักรักเธอก็โง่เต็มที
อ่าจะ
เพราะเธอนั้นมีแฟนใหม่ก่อนฉันแล้วเออ ต้องสมน้ำหน้าที่เขากลับมาหาเธอ
ไปพวก
เออ
หัวใจเป็นแผลเอ่ยเอ่ยจ้าช่วยดามหัวใจ
สวัสดีปะลุง
แมงดาจะนำกลับมาเป็นคน
สบายดี ปะลุงจ้าถูกเลขไหมคะ
มีบ่ครับแถวนี้มีผู้ใดมีอาชีพเป็นแมงดาบ่ครับ
ลูกไม่ใหญ่รวย เมื่อ เมื่อเช้าไม่ใหญ่รวยบอกเลขบอกเสือ
เรานะจะบอก
แล้วผู้ใดเป็นผู้หาจับแมงดาขายครับมีบ่ขอเสียงจังหน่อยแน่
เลขเสือ
แมงดา
อ่า จะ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 อ่า ผู้ใดที่คิดท่าเต้นบ่ออกนะครับเด้อแนมขึ้นเบิ่งครับเบิ่งสาวโคโยตีอยู่ทั้งโพเดียมเพิ่นนั่นล่ะครับเพิ่นเต้นยังไงก็เต้นน้ำเพิ่นครับเพิ่นบ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อเต้นแบบเพิ่นก็ได้นานโยกแบบนั้นละ สายดากกันเข้าไปเฮ้ยจะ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 เอ้ย จะจะนี่ ชอบคนไหนชอบท่าเต้นผู้ใด <laughs> เลียนแบบได้เลยครับพี่น้อง
น้องงามเป็นหนึ่งแม่ยอดตำลึงชุมแพที่เจอน้องตะลึงแลพบสาวชุมแพ
ค่ะ
วันวัน
เออ
ที่เจองามคำอยู่แถวหน้าปั๊มน้ำมันเก็บมาเพลอมาฝันนอนกลางวันยังฝันเห็นอัน
เอาขอเสียงสาวชุมแพนะพี่น้องคร
มี กลางดวงใจถึงตัวพี่จะอยู่ไกลแต่ยังคิดถึงไม่ทราบ
ับ จ้าจ้า
เจ้าอยู่อีสานแต่ตัวพี่นั้นก็อยู่ภาคกลางคงจะไม่มีทางจะได้น้องนางมาแนบกาย ตัวเธอชุมแพจะซื้อเอาแม่ตาหวานเขามีเงินเป็นล้านเอาอะไรยอมได้ ยันดวงตราแม่ควันโซดาเสียดาย
เออ
อย่าเป็นคนใจง่ายจนลืมชายที่เคยเว้าวอนน้องงามเป็น
แม่ยอดตำลึงชุมแพ
อย่าไปลงก็แย่กับพวกผู้ชายกะลอน ถ้ามีเงินทองจะไปขอน้องแน่นอนจะเอามุ้งเอาหมอนมารวมหลับนอนกับสาวชุมแพ
ครับพี่น้องนี่คือดาวบ้านดอนออนดีเจครับเพลงกำลังร้องอยู่นี่คือเพลงฮักสาวชุมแพวสานเหมาะสำหรับสาวชุมแพสู้คู่สุขคนนะพี่น้องเด้อเอาขอเสียงสาวชุมแพอีกจักเทือนะนะ เออจะ อ่า
น้องงามเป็นหนึ่งแม่ยอดตำลึงชุมแพอย่าไปหลงก็แย่กับพวกผู้ชายกะลอน
ไอ้จะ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 
ถ้ามีเงินทองจะไปขอน้องแน่นอนจะเอามุ้งเอาหมอนมารวมหลับนอน กับสาวชุมแพ
มักเพลงใดของดาวบ้านดอนครับบอกพ่อใหญ่ก้องบ้องตึงครับ
ไปไปปะลุงก่อน
ดีเจรูปหล่อพอประมาณหัวล้านเมื่อเกิดจะทำการแสดงให้ทันที เอ็มดีเพชรก็สร้างสรรค์อยู่แล้วครับ บรรยากาศมันๆจังซี่มีไผแอบมาฉลองวันเกิดเอ้าให้เพลงเพลงนี้
ไปพี่น้อง เดี๋ยวคุยกันเบ้าเสือต่อค่ะนะคะ
ดีเจก้องบ้องตึงขออวยพรให้